มี มีฟาร์มป่าแล้ว ไม่โกยกันตรงนั้นวะ ไม่มีป่า เราจะไปเดินเดินเล่นป่าก่อนแล้วกัน อืมจบ อีสี่แล้ว เดี๋ยวเพื่อนเล่น support สิใครจะเล่น support ล่ะ
เฮ้ยผมได้เหรอ โอ้ผมได้ได้เลยได้เลยได้เลยได้
ใครจะเล่น support ล่ะเพื่อน
ได้ครับพี่ เฮ้ยปีกเหรอ
ใครจะเล่น support ล่ะเพื่อน
แล้วปีก
อ๋อมีคนเล่น mage แต่ไม่มีคนเล่น support epic มาก epic มากมีคนเล่น mage แต่ไม่มีคนเล่น support epic จะจัด
จะได้ปีกระดับ
ไอ้ซานิดเหมือนกันว่ะ
ที่มีระดับเฮ้ยปีกระดับ
ผมไม่ค่อยได้เล่นซานิดเนาะเพราะเล่นแต่อันเลนอันเลนนะ
สี่ ศูนย์สองครับผมอะไรเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยคนนี้เล่นแวนจนยังโหดอะ
มี skin นารูโตะด้วยเหรอ
เออใช่ผมลืมเปลี่ยน rune
ผู้คุม
เออเออใช่ rune ใช้ rune กายภาพอยู่ไม่ใช่เหรอ
ก็ว่า
ฟาร์มป่าเร็วขึ้นใช่ เซตไหนวะ เออเซตนี้แหละจบ เซตที่ใช้ลำหลวงพ่อฟอเออเออเออใช่ใช่ใช่
Victory is for the bold.
เพราะว่าถ้ากด skill นี้จะตีเร็วขึ้น เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มป่าเนาะเดี๋ยวรอป่าเกิดก่อน
วิ่งทีละหนึ่งบาท
เจ้าจี้ เจ้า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  เจ้า จี้ เดี๋ยวตีตีตรงนี้ไปได้รับบัฟไม่ใช่เหรอ นี่ นี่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 
Executed.
นี่นี่ นี่ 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 ได้บัฟแล้ว
Victory is for the bold.
เราจะไปฟาร์มป่าให้หมด เอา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 เมื่อกี้ใครเล่น เมื่อกี้ใครเล่นดากอนอ่ะแล้วทำไมมันไปไหนกันหมดวะเนี่ย เลนนี้มันไปไหนกันหมด ตู้จูจิ้ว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 
Rally to me.
An ally has been defeated.
เอาป่าเขาเกิดเลยอ๋อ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 
An enemy has been defeated.
สู้สู้รีบลุย ลุยเนี่ย
Double kill.
ตบคีบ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 มาป่าใช่ใช่ ถ้าออกของฟาร์มป่าผมจะออกอะไรวะ ต้องออกอันนี้ ซื้อเรียนหน้าแล้วกัน
Victory is for the bold.
จ้า จี
An ally has been defeated.
ติดพิษด้วยอีปิก โซโซโซเรียบร้อยแตก
An ally has been defeated.
แตกแตกปึ้มบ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 ึ้มฟอสไบติ่งตึ้งตึ้ง อีสี
Shut down.
To me.
shut down
An enemy has been defeated.
ฟรีเลย เราจะไม่ยังไม่ฆ่าดาร์กเนาะเพราะดาม <coughs> มี no one to kill dark because เออมันตีแรงนะตีแรงจริงนะตีทีเลื่อนหายอ่ะเออเลื่อนหายเท่านี้เนี่ยเนี่ยเลื่อนหาย เลื่อนหายทีละขีดทีละขีดทีละขีดแล้วเราก็จะตุยเย่
Ally has been defeated.
เออ
Is ready.
แล้วได้เดี๋ยวได้ดาบแล้วก็จะลงรองเท้าเนาะ เท้าต้านเวทนะ
Only the righteous will prevail.
ปัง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 แปะ แปะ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 
Ally has been defeated.
แปะ แปะแปะแปะเรียบร้อยแตกเออตาย
You have been defeated.
เดี๋ยวรอห้าร้อยห้าสิบเนาะ
Double kill!
สกิลโซสกิลหาโจมตีปกติหรือสกิลโดดฮีโร่ภายในสามวิโจดโจมตีใส่ฮีโร่แรงขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ระยะใกล้เท่านั้น cooldown ยี่สิบวิ ยี่สิบ second เราจะมาฟาร์มป่ากันต่อ เดี๋ยวเราจะโอ้ ป่าทำไมตรงนี้มันไม่เกิดนะ
Victory is for the bold.
ยังไงเกิดละ
An ally has been defeated.
เรียบร้อย เดี๋ยวรอดาบไปนี่เนาะดาบพลังโจมตี บวก ความป่าแรงขึ้นอะไรประมาณนั้นเนาะ ไม่รู้เหมือนกัน
Enemy ultimate.
ไม่ได้ละ แปะแปะแปะเรียบร้อยได้แล้ว ต่อไปรองเท้าลดเวลาสถานะ
Enemy in Slayer on my way.
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปค่ะยาซานิดโอ้โห แปะ
Enemy onslaught.
เออ จุกหนีเลยครับ
An ally has been
จุกในไอ้นี่เรียบร้อยครับโดนลุมเซิงตาย
Enemy bloodbath.
เขาเวลเจ็ดกันหมดแล้วฝั่งผมมึงเวลหกอ้าว
โอ้ยโม เกโม
epic มากฝั่งเขาเวลเจ็ดกันหมดแล้วฝั่งผมเพิ่งเวลหก epic จะจัด ผมก็หกที่หว่าเออ
Will prevail.
ฟาร์มป่ากันต่อเราจะไม่สู้นะ แต่ถ้าเขามาเลนเราเราก็จะต้องสู้นะถ้าเราไม่สู้เราก็ตุยอ่ะเราก็ตายอ่ะ ให้เราอยู่เฉยๆทำไมอ่ะ ที่ป่าแล้วเนาะ
For the bold.
เดี๋ยวเราซื้อรองเท้าติดอันนี้ก่อน มันจะลดราคาลงเนาะ แปะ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 
Enemy ultimate.
เอาเฮ้ย ออกอะไรวะ
Your tower has been destroyed.
Only the righteous will prevail.
เปิด
กุ้งตอร์ปิโดหลับตา
แม่กุ้งตัวไปดู
น้ำไปกิน
โอเคแม่เดี๋ยว
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวแม่เดี๋ยว
สามโมงแล้ว
เออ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 
มากินเลย
เปิดเลย
เออ บ้ามากินลูกอย่างแม่ทอดกุ้งตอร์ปิโด
ยายก็จะกิน
An
เอาซอสไหม
ข้าว
enemy has been defeated.
ยายก็จะกินข้าวกับแก
ได้รองเท้าลดเวลาแล้ว
An enemy has been defeated.
ว้าวแอปเปิล นี่เลย
Your team has destroyed a tower.
บ้ามไปกินก่อนจะสามโมงแล้ว
โอเคเดี๋ยว ต่อไปคืออันนี้
โอเคแล้วทำไมถึงเดี๋ยว
เดี๋ยวหนูไปเดี๋ยวหนูไปกิน แปะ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 เรียบร้อยครับแตกหนึ่งแตกสองครับ
Shut down.
แตก
ยายดูสิหัว
แตกแตกแตกได้แอสซิสต์กัน
ตรงไหนโน
โนตรงที่ยายจับเอานิ้วชี้จับ
An enemy has been defeated.
อืม โน จริงๆใช่มันโนจริงๆเรียบร้อยครับ
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
ตกเลยให้มันโนไม่มี
มากันกะมากันกะมากันกะ เดี๋ยว
ตอร์ปิโดกิน
เราฟาร์มป่าต่อกัน
มานั่งนี่เดี๋ยวแม่พักนี่ขึ้นก่อนเลย
ไปบ้ามเดี๋ยวมันเปื้อน
ฟาร์มป่า
An ally has been defeated.
ฟาร์มป่าต่ออี อี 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 อี
นี่ครูก็จะมาสอนกี่โมง
ต่อไปเดี๋ยวรอ แค่รอของนะ
กินกิน
เฮ้ย ทำไมมัน ออกคล้ายๆกันนะ
Your team has destroyed a tower.
ป้อมศัตรูถูกทำลาย
Onslaught.
เรียบร้อยสานิแตก เฮ้ยเทลมา เทลมาเลนเทลมาเลนดาร์ก
Let me get the buff. Let me get the buff.
เดี๋ยวมันมาสองตัวไม่ทราบดีกว่าไม่ทราบไม่ทราบ รอของยังไม่ได้ <laughs> อุ้ยเก้าร้อยว้าวมันถูกกว่าเห็นเห็น
Your tower has been destroyed.
ไม่ ตีป้อมแตก
An ally has been defeated.
แปะเอาเฮ้ยกดไม่ได้อีปิกจัดเลย เกม แปะแปะ เรียบร้อยไวโอเลตลาสคิวอีกแล้ว
น้ำกินน้องกินแล้ว
Dragon and Slayer have evolved. Your tower Has been destroyed. An ally has been defeated.
ซอสแบบไม่ใส่ซอสก็อร่อย
เพื่อนเล่นดราก้อนเพื่อน
Enemy ultimate.
ไปเล่นดราก้อนแล้ว ลงไป เราค่อยไปละ
Let's fight for a better future.
ตีชีพต่อ เอาบัฟไหมเออช่างมันเถอะเดี๋ยวเราเอาเองก็ได้ ต่อไปคือโล่
An enemy has been defeated.
ตามที่เซตมันจัดให้แล้วกันเนาะเพราะว่าเราไม่อยาก
An ally has been defeated.
มาแล้
An enemy has been defeated.
ว ผมมาแล้ว
Shut down.
มาแล้วแตกแตกแตกเรียบร้อย เออดาก้อนมาไง ดาก้อนมาไงเรียบร้อย
Shut down.
เรียบร้อยครับผมชัดดาว
Clear minions in middle lane.
เจชีพเลนกลางอ่ะได้ได้ กินขอกินกุ้งก่อน
Wow, Wow, Nikki, it looks like a real hospital.
Let's fight for a better future.
เออเออไม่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 อย่าอย่า เฮ้ยดาร์กมาแล้ว ดาร์กมาแล้ว
An ally has been defeated.
ดาร์กมาแล้ว
An enemy has been defeated.
เออตาย
Enemy double kill.
ต่อไปดาบต่อไปโล่เนาะโล่โล่
Enemy triple kill.
ขยับมาตรงนี้เดี๋ยวแม่เอาโต๊ะมาให้ดิ
หึ
An ally has been defeated.
It was a nice day.
Aced.
Went down the parking and
Your tower has been destroyed.
อร่อยไหมคะกุ้งตอร์ปิโด
อร่อยครับ
มานั่งกินตรงนี้มาขยับมาตรงนี้มานี่นี่
เดี๋ยวมาเอากุ้งตอร์ปิโดมาด้วย
ขึ้นมานั่งกินนี้ขยับมานั่งกินตรงนี้
อืมกุ้งตบบิโดก็อร่อยอ่ะ
เออ
มัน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 เหลือที่อัน
ผมออกโล่ก่อนนะเพราะผมจะไม่ออกของโจมตีเยอะ
แม่ทำมาแค่หก
Your team has destroyed a tower.
อันแม่เหลือไว้สี่อันไหนไหนจะกินอีกเดี๋ยวแม่ซื้อมาไว้อีกลูกวันนี้กินข้าวก่อน
Victory is for the bold.
เคคีหมดแล้ว
Enemy onslaught.
เพราะเรา
Epic มากวิ่งหนีก่อน
Only the righteous will prevail.
มากินข้าว
An enemy has been defeated.
โอ้โบโลน่าก็มาแล้วเตอร์
skill นี้มันจะตีเร็วขึ้นเนาะเอามา buff ก่อน
Victory for the bold.
แฮมโบโลน่า
โอ้โอ้โอ้
ข้างล่างอะไรได้เดี๋ยวมันอ่าไม่ใช่นี่หว่าอันนี้ชานม
ดูดิตีแป๊บเดียวตายอ่ะ epic จัด
คือของเราแปลกเสียงกันแล้วเปลี่ยนเป็นชา
Only the righteous will
อ่าได้ละ
นมไปว่า
ของชิ้นต่อไป
กินก็ได้
อ๋อยังไม่เกิดเนาะ
Enemy bloodbath.
ขนมปังหมดอ่ะเด็กๆนี่โบโลน่ามาแล้วบัตเตอร์
โอเคคีบตรงนี้ก่อน
An enemy has been defeated.
เอานี่ก่อน
บ้าน
โอเค
Enemy double kill.
ตบเร็วจัดดูดูดู
นี่ก็กินแต่สลัดได้ไหม
นี่สี่ตัว
Only the righteous will prevail.
ขอซื้อมากิน
ฟาร์มป่าต่อครับ
ทาน
ซื้อมาเพิ่มก็ได้มันขายอยู่ตรงนี้เอง
แม่ขอแฮมหน่อย
นี่ไง
เวลานางสีเก็บตรงค้างข้างล่าง
โอ้ โอ้โอ้เฮ้ยเพื่อน
ไม่ใช่มันเหมือนแบบเวลาเราขับรถอะเข้าใจว่า
ดีจัดเพื่อน
เนี่ยมันจะแบบ
เออเออ
กล้ามเนื้อมันยังไงไม่รู้เวลานอนหรือนั่งเนี่ยเราจะเจ็บต้นขาด้านใน
เรียบร้อยโดนตกตาย ฮะ
ตึง
ดาบแดง
แม่ขอแฮมหน่อยครับ
ได้ครับ
ไอ้อันนี้มันไม่ได้ไว้ตาราง
แฮมหน่อยครับ
อ๋อ
ไข่มุกเนี่ย
ของเกิดได้ด้วย
อืมเข้าไปข้างบนเหรอมั้ง
เป็นท็อปปิ้งเหรอเราชอบให้มันอยู่แบบข้างล่างมากกว่า
มึงก็สั่งชานมให้กูก็ได้ส่วนชานมไต้หวันให้กูอีก
Your team has destroyed a tower.
น้องกินดีๆนะลูก กินข้าวด้วยนี่นี่นี่ น่าจะกดไข่มุกลงไปข้างล่าง พัตเตอร์อ่ะนานๆกินทีเด็ก
อยากกินแฮมมาก
นี่ไงแฮม
น่าจะลดลงไป
โบโลน่าเรียกโบโลน่า
โบโลน่าแฮม
แฮมก็แฮมโบโลน่าก็โบโลน่า
เออโบโลน่า
โบโลน่าแฮม
Let's fight for a better future.
ตอนนี้ลงดาบแดงว่ะหาย
อืม
Enemy legendary.
กินแฮม
นี่ไงกลมๆ
จริงจริง
An ally has been defeated.
อยากเจอคนที่ดีเธอไม่มีวันอื่น
An enemy has been defeated. Enemy legendary.
โบโลน่า
โบโลน่าแฮม
ไป
พี่บัมกินข้าวลูกพี่บัม
ทำไม รสชาติมันเหมือนไส้กรอก
Your tower has been
เอา
รสชาติ
destroyed.
เฮ้ย
เหมือนกันแหละมันแค่เปลี่ยนหน้าตา
ป้อมแตก
มันคือไส้กรอกที่แบนๆนะบัตเตอร์
รสชาติรสชาติมันก็เหมือนกันแหละมันแค่เปลี่ยนหน้าตาเตอร์
มันคือไส้กรอกที่แบนๆนะบัตเตอร์
ป้อมก่อนกับป้อมก่อน
To victory.
ไม่ อ้าวอ้าวอ้าวอย่าอย่า
เก็บ
บัสตักข้าวกินด้วยลูกคุณครูมาสอนนะ
An ally has been defeated.
บามเอ้ย
โอเค
You have defeated an enemy.
นะครับ
เรียบร้อยครับตาย ตายอย่าง very sad
ทำไมบัตเตอร์จานใหญ่
เท่ากันนั่นแหละ แค่ถ้วยสูงกว่าแค่นั้นเอง หกแล้วอย่าไปกินใกล้ๆเป่าก่อน
ที่สุดท้าย กรงเล็บมังกร ดาร์กล่างละ
กินข้าวพี่
กินข้าวรอแล้วกัน ร้อนร้อนร้อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่ร้อน แม่ร้อน
เป่าลูก
อยากเจอคนจริงใจเรามีไหมแถวไหนอยากเจอคนใจดีแถวนี้มีไหม เร็วพี่ขึ้นไปตบป้อมมาซะ เออพี่ไปละ ไปตบไปดิ
Taste my spear!
เปิดโล่อีกปิดจัด
อยากจะดู
โอ้ยจอมยุทธพูดถังสา
ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน
เออ
อยากจะดูเสี่ยวจ้าน
ลูก
Enemy legendary.
เพื่อนตายแล้ว
ที่นี่มันตอนยากขนาดนี้มันก็จะปูส่วนตอนยายตั้ง
Double kill.
พี่ตักข้าวกินลูก
แม่มันร้อนอยู่อ่ะแม่
เออก็เป่าสิลูก
เพิ่งเคยกินแฮมครั้งแรก
อุตส่าห์เม็ดมาว่ะไม่ไม่ทราบไม่
อร่อยไหมคะ
แม่มันต้องเคยกิน
An ally has been defeated.
หลายๆครั้งก็ ตูดไก่
โอ้ย
An enemy has been defeated.
ว่าว่าเขาตักในตอนอะไร
อีปิดหนีก่อนละ
ข้าวหมดแล้วเหรอ
สรุปได้ได้กินตอนไก่บ่นี่
ไม่รู้ตอนนี้ มีสูตรเดียวเท่านั้นแหละ
แม่มีสองตูดกับพี่การสกายมึงอะใจโสนมีสองตูด
ห้าจุด
ตูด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 
นี่แตกแตกแตกเอ้ย
อีกจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งอยู่บนหัว
ปิ่ม
เอออันนั้นหัวลูกไม่ใช่ตูด
เขาเรื่องหวานเบอร์
เสือก็ปิ่มโว้
ข้าวหมดแล้วนะคะ
An enemy has been defeated.
ยายบอกเขาเบิดแล้วเขาต้องไปซื้อเขาก็ซื้อน้ำแล้วปีน่ะ
หุงได้อีกครั้งหนึ่งแค่
เขาต้องไปซื้อเขาก็ซื้อน้ำ
เออ
เออ
ตักข้าวกินได้
An enemy has been defeated.
มันยังร้อนอยู่อ่ะ
หายร้อนแล้ว
หลังสุดท้ายมันหวานถึงนิดนึง
อร่อยแล้วกูติดหวาน
Don't overextend. Get back to farming. Rally to me.
An enemy has been defeated.
ไปตีป้อมกัน
เมื่อวานฝนไม่ตกใช่ไหมทำไมวันนี้มันดูมีลม
บ่ตก
รอคลิปมาก่อน
จะได้รดน้ำต้นไม้ไม่ใช่อะไร
มะเขือออกดอก
Only the righteous will
ไม่เห็นมีดอกนึงด้วย
Shut down.
แตก
An enemy has been defeated.
มาตีป้อมดิ
สองอาทิตย์ใส่ทีหนึ่งอะ
คีบไป เออ ได้แล้วคีบมาแล้ว
ใส่ไปนั่นเองไม่ใช่เลย
เรียบร้อย
Destroyed a tower.
มาแล้ว ตบตบ
Ultimate.
เออ แตกเรียบร้อยชนะอย่างงงง
อือหือทั้งกินโบโลน่าทั้งกินกุ้งตอร์ปิโดกินข้าวด้วย ดูท่านั่งอะแปะมากเลยเนี่ยนั่งดีดิ พี่ปั๊มกินข้าวด้วยอย่ากินแต่น้ำ ถอยหลังไปหยิบโทรศัพท์แม่มาหน่อยดิ